ไม่พลาด ตี๋เต้ชงจัดเลือกตั้งใหม่โดยให้คนไทยบริจาคคนละ 100 บาท ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศที่สำนักงานกกต.ตั้งแต่ช่วงเช้า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลจัดชุดควบคุมฝูงชนรวม2กองร้อย เข้ามารักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย พร้อมนำแผงเหล็กมากั้นภายในอาคารบริเวณทางเข้าประตูสำนักงานกกต.เนื่องจากมีมวลชนมาชุมนุมที่หน้าอาคาร เพื่อขับไล่กกต.ซึ่งประมาณ 8:30 น.ก็มีมวลชนทยอยเดินทางมา จากนั้นเวลาประมาณ 9:30 น.นายมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคทางเลือกใหม่ เดินทางเข้ามายื่นหนังสือถึงกกต.ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอให้ส่งตัวแทนเข้าไปยื่นได้เพียง3คน แต่นายมงคลกิตติ์ต่อรองเข้าไป5คน โดยการยื่นหนังสือจะมีเจ้าหน้าที่ของกกต.และเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลอยู่ใกล้ชิด เมื่อยื่นหนังสือเสร็จก็พาเดินออกมาบริเวณด้านนอก ทั้งนี้ทางสำนักงานยังได้ประสานสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวในวันนี้ ต้องติดบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าวทุกคน หลังจากเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในการแถลงข่าวปรากฏว่ามีกลุ่มนักศึกษาบุกเข้าไปชูป้ายระหว่างการแถลงข่าว ทั้งนี้หลังเข้ายื่นหนังสือต่อกกต.เรียกร้องให้เอาคะแนนของพรรคทางเลือกใหม่คืนมา และให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ นายมงคลกิตติ์ได้วิดพื้นโชว์50 ครั้ง เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดานักศึกษาที่มาเฝ้าชุมนุมที่กกต.รวมถึงบรรดาประชาชนและข้าราชการที่มาติดต่องานราชการที่อาคารนี้จำนวนมาก พร้อมขอถ่ายเซลฟี่เป็นที่ระลึก นายมงคลกิตติ์ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า ตนกับนายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.รู้จักกัน ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกัน เพียงแต่อันนี้คือการทำหน้าที่ เราเป็นพรรคการเมือง เขาเป็นกกต.กรรมการควรจะบริสุทธิ์ยุติธรรมมากกว่านี้ เพราะอย่าลืมว่าคนที่อยู่ข้างหลังมันเยอะ ฉะนั้นการจัดการเลือกตั้งควรบริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้านายแสวงและกกต.ทั้งหมดทำไม่ได้ ก็ต้องเปิดทางให้กับกกต.ชุดใหม่ ตนเชื่อว่าคนทั้งประเทศเขาไม่แฮปปี้ ฝากด้วยละกัน 7 วันนี้ลาออกด้วย แล้วเปิดทางให้กกต.ชุดใหม่เข้ามาทำงาน การเลือกตั้งจะได้บริสุทธิ์ยุติธรรมมากขึ้น เงิน 6,000 ล้านบาทไม่เยอะ ถ้าเทียบกับการได้นักการเมืองที่สุจริตเข้ามา แต่ถ้าได้คนที่ทุจริตเข้ามา มันโกงกินทีเดียว 500,000 ล้าน ฉะนั้นภาษีประชาชนคนละ 100 บาท ทุกคนพร้อมออกแน่นอน มันไม่เยอะ ฉะนั้นฝากเอาคะแนนคืนมาก่อน คะแนนไดโนเสาร์ คะแนนอวกาศ คืนมา แล้วตนจะไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าไม่คืนมาภายใน 7 วัน ดำเนินคดี แล้วท่านแสวงและกกต.ทั้งหมดจะมีความผิดติดตัวไปด้วย เพราะการจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม แค่หน่วยเดียวก็มีปัญหาแล้ว สามารถฟ้องต่อศาลได้ ก็คล้ายกับการหันตูดให้หน่วยเลือกตั้ง อันนั้นแค่หน่วยเดียว แต่ของตนกว่า 200 หน่วย กกต.มีอำนาจในการยกเลิกการเลือกตั้ง และของงบประมาณในไม่กี่วัน และกกต.ชุดนี้ควรลาออก เพราะเชื่อว่านิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ จะมาขับไล่กกต.กันภายในสัปดาห์นี้ทั้งหมด เชื่อว่ามากันหมดแน่นอน ส่วนการนับคะแนนใหม่ไม่มีประโยชน์ เพราะบัตรมันมั่วไปหมดแล้ว ฉะนั้นจัดการเลือกตั้งใหม่ดีกว่า พรรคที่สุจริตเท่านั้นที่ไม่กลัวการเลือกตั้ง ส่วนพรรคที่กลัวการเลือกตั้ง คือพรรคที่ทุจริต นายมงคลกิตติ์กล่าว